น้ำใจเล็กๆ น้ำใจเล็กๆ คุณผู้ฟังคงเคยได้ยินคำว่าไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากนะคะ น้ำใจเล็กๆวันนี้มีเรื่องราวของการปลูกฝังความมีน้ำใจท่ามกลางสังคมยุคที่มีการแข่งขันกันค่ะ โดยการปลูกฝังให้ลูกๆของเรารู้จักความมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น โดยอาจเริ่มจากขณะพ่อแม่ทำงานบ้าน ก็ให้ลูกๆมานั่งอยู่ใกล้ๆ เพื่อลูกจะได้เรียนรู้ แต่พ่อแม่ก็ควรให้โอกาสลูกได้ลองทำด้วยนะคะนอกจากนี้การที่พ่อแม่แสดงความมีน้ำใจต่อกัน โดยการแสดงความขอบคุณที่ลูกๆช่วยงานเล็กๆน้อยๆได้ เป็นสิ่งสำคัญที่จะเป็นแบบอย่างอันดีให้กับลูกได้ค่ะ น้ำใจเล็กๆที่มีคุณค่าเหล่านี้ ปลูกฝังไว้เสียแต่เนิ่นๆ ก็จะกลายเป็นน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตได้ค่ะ บอกเล่าความมีน้ำใจให้แก่กัน สร้างสรรค์สังคมไทยให้มีความสุข คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่